ช่วงฟังนิทานวันละนิดจิตแจ่มใสโดยน้าแจ่มแหล่มจัง
กราบสวัสดีครับ มิตรรักนักฟังนิทานที่คิดถึงคิดถึงทุกๆท่านครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยตามวันเวลาดังกล่าว กลับกับผมศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์พลเอกเหรัญญิกจิกจิกมหาแจ่มแหลมจัง มาสร้างสีสันเสียงหัวเราะให้สำหรับคอนิทานทั่วฟ้าเมืองไทยเช่นเคย ใครใคร่ชมชม ใครใคร่ฟังฟังว่ากันไป เรื่องนี้ให้ชื่อเรื่องว่า เจอเนื้อคู่ บอกว่าการละครั้งหนึ่งยังไม่นานเท่าไหร่ ประมาณสักไม่กี่วันว่างั้น ไม่ถึง 2-3 พันปี <laughs> เขาบอกว่ามีกระทาชายนายหนึ่งซึ่งเป็นโสดก็ชื่อว่านายโต้งว่าอย่างนั้น นายโต้งนี่ก็อายุเข้าปาเข้าไปก็ประมาณสัก 30 ปีแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยมีแฟน แค่ไปแอบด้อมๆมองๆที่บ้านน้องปุ๊กกี้เป็นประจำว่าอย่างนั้น แต่ไม่กล้าจีบ เขาบอกว่ายิ่งแก่ก็ยิ่งกลุ้มใจ เพราะว่านายโต้งกลัวว่าตัวเองนี่อยู่ไปคนเดียวตลอดชีวิต และจะไม่มีใครมาดูแล นายโต้งก็เลยไปหาหมอ ไปหาหมอตุ๋ยว่าอย่างนั้น เพราะว่าได้คำแนะนำมาจากป๋าเปื้อนไร่ในว่าอย่างนั้น ป๋าเปื้อนบอกไปดูเลยที่หมอตุ๋ยแกดูแม่นว่าอย่างนั้น เมื่อให้คำปรึกษา โต้งก็จึงไปหาหมอตุ๋ย คือหวัดดีครับหมอครับ ผมจะมีเนื้อคู่ไหมครับ อันนะพอไปถึงหมอก็ยิงคำถามหมอตุ๋ยทันที ฝ่ายหมอตุ๋ย เดี๋ยวนะหมอจะดูให้ เดี๋ยวรวบรวมวันเดือนปีเกิดก่อน อ๋อ ดูแล้ว ดูแล้ว เห็นแล้ว คุณโต้ง คุณจะมีเนื้อคู่นะ อันนะ โอ้โห ฝ่ายโต้งดีใจเป็นอย่างมาก อ๋อ จริงเหรอครับหมอครับ และผมจะได้เจอเนื้อคู่ของผมเมื่อไหร่ล่ะครับ เนี่ย ฝ่ายหมอตุ๋ย โอ้ วันนี้เลยคุณจะได้พบสาวสวยรวยเสน่ห์เหมือนที่คุณแอบชอบ ก็หน้าคล้ายๆน้องปุ๊กกี้ที่คุณบอกนั่นแหละ รับรองคุณจะสมหวังแน่นอน อันไหนไปถึงนู่น ฝ่ายโต้งแหละ โอ้ โอ้ย ดีใจจริงๆ ครับหมอครับ แล้วไง แล้วไงล่ะครับหมอ ฝ่ายหมอตุ๋ยดูหน้าโต้งแล้วก็บอกว่า แล้วไงหรือครับเหรอ ก็รักกันนะสิ คุณจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเชียวนะ ที่สุด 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 จะมีลูกด้วยกันสองคน น่ารักด้วยนะ จะบอกให้ ฝ่ายโต้งแหละ ดีใจสุด ดีใจสุดชีวิตเลยว่างั้น โอ้โห หมอ แล้วเราจะได้อยู่กินกันนานไหมครับ หมอครับ ฝ่ายหมอตุ๋ยดูหน้าโต้งบอกว่า อ้อ เรื่องนี้ก็อยู่ที่คุณตื่นเร็วขนาดไหน เพราะว่าคุณจะพบกับปุ๊กกี้ในฝัน <laughs> โอ้ย โอ้ย สรุปแล้ว โอ้โห เจอกันแต่ในฝัน จะรีบตื่นซะก่อนละ นอนนานๆ ก็แล้วกัน <laughs> โอ้ย ว่ากันไป อ้าว ตายแล้ว เวลาหมด หมดเวลาซะ แล้วผมศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ นายแพทย์พล เอเค เลยมาจากแล้ว แล้วทุกคน สวัสดี <laughs>